สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์บอลกันแบบจัดเต็มนะ 3 คู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวัน ฝากและแอดใหม่ของเราด้วย@toon33นั่นเองนะฝากไปด้วยนะ@toon33นะจ๊ะ ค่ำคืนวันศุกร์นะครับไปเริ่มมาที่บุนเดสลีกาเยอรมันตี 1:30อันดับ4โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ดวลกับ14แวร์เดอร์ เบรเมนนะครับดอร์ทมุนด์ชนะ3เสมอ1แพ้1เบรเมนชนะ1เสมอ1แพ้3ฟอร์มสวนทางเลย head to head ดอร์ทมุนด์ก็เหนือกว่า5นัดหลังสุดเจอกับเบรเมนเนี่ยดอร์ทมุนด์ชนะไป4แพ้แค่นัดเดียวนะเอาตัวผู้เล่นหน่อยดอร์ทมุนด์วันนี้นิคลาสชูเล่เอมเรชาแล้วก็เซบาสเตียนอันแลส่วนเบรเมนมีทางด้านของมิลอสเวลโควิดโรมาโนชมิดและกองหน้าอย่างราฟาเอลบอเร่นั่นเองคู่นี้ดอร์ทมุนด์บังคับชนะห่าง2ประตูแฟนๆถึงจะเฮได้1ประตูไม่พอนะพังทั้งแถบที่จะนำดูแล้วหลังจากเบรกฟีฟ่าเดย์กลับมาเนี่ยทีมมันจะหนืดๆฟอร์มมันไม่น่าเร่งขึ้นดอร์ทมุนด์จะชนะแต่ไม่น่ายิงทะลุเพราะฉะนั้นมองทีมเยือนนะครับแวร์เดอร์ เบรเมน ไปต่อกันที่ฟุตบอลลาลิกาสเปนตี2ตรง12โอซาซูน่าดวลกับ19กรานาดาโอซาชนะ1เสมอ1แพ้3กรานาดาเสมอ3แพ้2ฟอร์มมันไม่ได้ดีกว่ากันมากมายเลย head to head ก็เท่ากันชนะฝั่งละ2เสมอไป1เกมจาก5นัดหลังสุดที่เจอกันตัวผู้เล่นครับโอซาซูน่าวันนี้ครับดาบิดกาเซียอีเก้มูนยอสและกองหน้าอย่างอันเต้บูดิเมียส่วนทีมเยือนกรานาดานะอียาซี่มิเกลออสการ์เมเลนโดและกองหน้าอย่างลูคัสบอยนั่นเองคู่นี้โอซาซูน่าบังคับชนะ1ประตูแฟนๆเฮ1แขน2ประตูเฮเต็มๆซึ่งนำดูแล้วเยอะเกินไปบอลชั่วโมงนี้โอกาสแบ่งแต้มสูงมากคู่นี้เพราะนั้นมองทีเยือนนะครับกรานาดา ปิดท้ายที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับตี2ตรงนะ23ร็อตเธอร์แฮมดวลกับอันดับ2รองจากฝูงอิปสวิช ทาวน์ร็อตเธอร์แฮมเสมอ2แพ้3ไม่ชนะใครส่วนอิปสวิชชนะ4เสมอ1นี่ก็ไม่แพ้ใครถือว่าฟอร์มสวนทางเลยแต่ head to head 5เกมล่าสุดที่เจอกันร็อตเธอร์แฮมดีกว่าชนะ4แพ้อิปสวิชแค่เกมเดียวนะตัวเล่นครับร็อตเธอร์แฮมวันนี้ครับแกรนท์ฮอลล์คาฟูแล้วก็จอร์แดนฮูกิลส่วนอิปสวิชครับมีคาเมรอนเบอร์เกสแซมมอร์ซี่และกองหน้าเป็นจอร์จเฮิร์สนั่นเองนะคู่นี้อิปสวิชบุกไปบังคับชนะ1ประตูเพื่อเสมอตัวยิงห่าง2ลูกถึงจะเฮเต็มๆซึ่งจะนำดูแล้ว head to head เป็นรองก็จริงแต่ฟอร์มหลังชั่วโมงนี้หยุดยากเหลือเกินลูกทีมของเคดันแมคเคนนาวันนี้อิปสวิชน่าจะบุกเก็บ3แต้มได้ลุ้นแค่สกอร์ขาดกันละกันมองทีมเยือนครับ อิปสวิช สรุป3ทีมเจ๊ดำคลำเป้าค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้นะแวร์เดอร์เบรเมนกรานาดาและอิปสวิชฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันได้ทุกช่องทางเรา toonunited featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ